ผมก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกครั้งนะครับ วันนี้ผม ช่องวสันต์ Channel ของมงคลว่านไทยดังไกลทั่วโลกครับ วันนี้ก็พามาชมว่านที่หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นว่านเสน่หานะครับ ครับสวยงามมากว่านเสน่หา ก็อยู่ในตระกูลว่าน มหานิยมนะครับ ว่านเสน่ห์ครับ นิยม ปลูกครับ แต่เขาก็ปิดบังไม่ให้ใครรู้ครับซ่อนๆไว้ มันเป็น ว่านที่หายากชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับกลิ่นก็จะหอมมากครับ ทั้งรากทั้งใบหอมครับ ครับใบต้นลำต้นครับ ครับ หอมมากครับ ก็ ในตำราก็นิยมปลูกใน คนที่เป็นพ่อใหม่แม่ร้าง นิยมปลูกและอธิษฐานจิตว่านออกดอกก็จะมีเนื้อคู่มาหาครับ เขาก็ว่ามาแบบนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ปลูกก็ปลูกด้วยดินร่วนปนทรายครับ พวกซากพืชซากสัตว์ มูลสัตว์นะครับ กระถางก็จะกว้างๆหน่อยครับ เพราะว่านจะแตก ก็แตกหน่อออกเยอะครับ นิยมปลูกในวันจันทร์นะครับ รดน้ำด้วยคาถากำกับนะโมพุทธายะสามคาบนะครับ ตำราเขาบอกมาผมก็ศึกษามาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังเพิ่มความรู้เพิ่มเติมครับ ครับสวยงามครับ กลิ่นหอมครับ ครับว่านเสน่หาครับ ออกดอกก็เก็บดอกไปแช่ในน้ำมันจันทร์ คล้ายๆกับว่านดอกทองเหมือนกันนะครับ สวยงามครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องวสันต์ ของมงคลว่านไทยดังไกลทั่วโลกครับ แล้วผมจะมีว่านแปลกๆใหม่ๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมอีกนะครับ ครับ ก็ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ